สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ผมจะมาดูให้ดูกระติกน้ำร้อนนะครับผมลูกค้าเพิ่งเอามาเมื่อกี้นะ เขาบอกว่าไฟไม่เข้านะ กระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าว อะไรไปประมาณนั้นผมก็ทำให้เขาอยู่นะลูกค้านะ นี่ผมมาให้ดูวิธีนะครับผม จะได้ทำเองได้นะครับผมบางคน ไม่ต้องไปที่ร้านเพราะว่าบางทีฟิวขาดแล้วฟิวหาร้านซื้อไม่ได้นะก็เราเอาวิธีต่อตรงได้นะ ใช้ได้หลายเดือนอยู่ใช้ได้นานอยู่ถ้าเราไม่มีฟิวเปลี่ยนนะ ในกรณีเนี้ย ที่เขาเอามาเนาะ เราต้องเช็คสายไฟดีนะถ้าสายไฟไม่เสียไฟไม่เข้ามันอยู่ที่สายไฟด้วยบางรุ่นอ่ะ ถ้าสายไฟเสียไฟมันก็ไม่เข้านะแต่เนี่ยสายไฟไม่เสียนะ อันนี้ผมจะมีมิเตอร์วัด แต่ถ้าว่าคนที่ไม่มีมิเตอร์หรือว่าไม่มีตัววัดไฟอ่ะก็เช็คเอาว่าเสียบแล้วไฟไม่เข้า เสียบปลั๊กแล้วไฟไม่เข้านะในกรณีนี้ เสียบแล้วไฟไม่เข้านะ นี่ก็ทำให้ลูกค้าผมรู้สาเหตุแล้วนะครับผมอันนี้ฟิวขาดนะครับผม ฟิวแค่ตัวละ30 บาทเองนะ ไม่แพงนะ ไปซื้อที่ร้าน เนี่ย ฟิวมันประมาณนี้นะครับผมเนี่ยฟิวหม้อหุงข้าวก็มีฟิวนะครับผมหม้อหุงข้าวถ้าไฟไม่เข้าอ่ะ ส่วนมากฟิวจะขาดเหมือนกันนะ แต่ว่าแผง ตัวทำความร้อนไม่เผานะ มันมีแผงทำความร้อนถ้าแผงทำความร้อนเผา มันก็กระติกถึงไฟเข้าก็น้ำจะไม่ร้อนนะไอ้นั้นต้องเปลี่ยนแผงทำความร้อนนะ ไอ้เปลี่ยนแผงทำความร้อนอ่ะ ไอ้นั้นเดี๋ยวผมค่อยถ่ายคลิปให้ดูอีกชิ้นหนึ่งที่ว่าไฟเข้าแล้วกับน้ำไม่ร้อนนะ นี่ผมแกะแล้วนี่ไฟไม่เข้านะ เนี่ยแกะข้างหลังนะครับผม นี่ แกะข้างหลังนะครับผม มันจะมีฟิวนะครับผมเนี่ยมันจะมีฟิวนะอันนี้ผมแกะไว้แล้วนะ บางทีฟิวอยู่ข้างนะดูดีบางทีมันอยู่ข้างยึดน็อตไว้อยู่ข้างบางทีก็อยู่เนี่ยตำแหน่งนี้อันนี้อยู่ตำแหน่งนี้นะน็อตยึดอยู่หนึ่งตัว ฟิว เนี่ย ฟิวมันขาดนะครับผมอันเนี้ยฟิวมันเนี่ยฟิวตัวเนี้ยมันขาด แต่ว่าเวลาซื้อเราต้องดูโวลต์ด้วยนะ เอาของเดิมเนี่ยไปที่ร้านแล้วก็ ดูโวลต์มันกี่โวลต์เอาให้เท่าของเดิมอะ แต่ว่านี่ผมมาแนะวิธีให้ต่อตรงนะครับผม ต่อตรงก็ใช้ได้นานนะครับผมในกรณีคนที่ว่าจะต้มน้ำร้อนหรือ จะหุงข้าวหม้อหุงข้าวก็เหมือนกันนะ คล้ายๆกันมันมีฟิวนะ ในกรณีที่เรา ใช้แล้วก็ไม่มีฟิวเปลี่ยนอะต่อตรงได้เลยนะครับผมต่อตรงได้เลยนะครับผม แค่แกะท้ายนี้ออกมาเห็นไหมนิดเดียวน็อตตัวเดียวเองแกะออกมาปั๊บมันจะเห็นสายกลวยไม่กี่เส้นหรอก เนี่ย ฟิวส์มันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะ อันนี้ผมแนะวิธีให้คือต่อตรงนะครับผมเนี่ยมันมีสายไกวเห็นไหม เนี่ยผมต่อตรงไปแล้วนะนี่ตอนนี้ผมต่อตรงแล้ว ต่อตรงแล้ว พันให้แน่นนะครับผมพันให้แน่นเลยนะเอาไว้แน่นเลยสายไกวเนี่ยมาพันให้แน่นเลย ถ้าว่าใครที่มีครีมก็ใช้ครีมนะ ใช้ครีมแล้วหมุนหมุนให้แน่นเลยนะสายไกวอ่ะพันเกลียวพันให้แน่นเลยนะ อย่าให้หลวมนะถ้าหลวมเวลาไฟเดินอ่ะมันไม่ได้เดี๋ยวมันช็อต พันให้แน่นเลยครับผมเอาไว้แน่นเลยเอาไว้แน่นเปี้ยเลยเลยจะไม่มีปัญหาเลย นี่คือวิธีการต่อตรงนะครับผมแค่เอาสายไฟมาพันอย่างแค่นี้เองนะ อันนี้ผมพันแล้วนะผมต่อตรงแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผมฟิวเพราะว่าผมมีเปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเอาฟิวอันใหม่มาใส่ให้เขาแต่ถ้าใครที่ไม่มีฟิวอ่ะผมแนะนำให้เลยเนี่ยต่อตรงแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับผม จากที่ไกวไม่เข้าอ่ะนี่ต่อตรงแล้วแค่นี้แต่ ขอแค่พันให้แน่นนะ พอพันแน่นปั๊บ เราพันแน่นปั๊บ ถ้ามีสกอตที่พันสายไกว คนที่ต่อพันตรงแล้วนะแล้วก็ถ้ามีสกอตเทปพันสายไกวเอาสกอตเทปพันสายไกวให้แน่นเลยพันให้แน่นเลยนะ พันให้แน่นเลยตัวเนี้ย สมมติว่าต่อตรงเสร็จแล้วนะตอนนี้นะ ต่อตรงเสร็จแล้วนะอันนี้ผมต่อตรงแล้ว อันนี้ผมแนะวิธีต่อตรงให้นะครับผม เผื่อใครเจออาการแบบนี้แล้วจะต้มน้ำร้อนอะไรใช้ไม่ได้ก็ต่อตรงได้เลยนะครับผม นี่ผมจะเสียบให้ดูนะ นี่ผมเสียบไฟแล้วนะครับผม นี่ เนี่ยไฟเข้าแล้วเห็นไหมครับผมนี่ไฟเข้าแบบนี้ใช้ได้แล้วนะ ใส่น้ำก็ร้อนแล้วเนี่ย ใส่น้ำแล้วก็ร้อนแล้วนี่ไฟเข้าแล้วแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับผม เมื่อกี้ที่ลูกค้าเอามาหมายถึงว่าไฟตัวนี้มันไม่เข้าไงเพราะว่าฟิวขาดนะครับผม นี่ฟิวตัวนี้นะนี่ หม้อหุงข้าวก็ฟิวแบบนี้นะครับผม คล้ายๆกันหม้อหุงข้าวก็ถ้าไฟไม่เข้าเปิดแล้วเสียบแล้วไฟไม่เข้าอ่ะถ้าสายไม่เสียนะ หม้อหุงข้าวก็ฟิวแบบนี้นะครับผมเหมือนกันเลยกับกระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวก็ ประมาณนี้ เนาะอันนี้ต่อตรงใช้ได้แล้วนะครับผมเนี่ยไฟเข้าแล้วนะ แค่นี้เอง ผมแนะวิธีต่อตรงให้นะไม่ยากไม่ยาก แต่ว่าต้อง เรื่องสายไฟต้องถอดให้ดีนะเวลาทำอ่ะ อันตรายขอบคุณครับที่มารับชมครับผม